ตาตาด้วยแฟนคลับไม่ค่อย
ไหน
แฟนคลับไม่ค่อย
บ่เป็นไงไปเที่ยว
ไปเที่ยวก็ม่วนสิ
ไปได้ไปยังเนี่ย
ไปได้ของทะเลแต่ว่ากินมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันหมด
ฮะ
เดี๋ยวมาสร้างของทะเล
อิหยัง
นั่นแหละ
นี่
มึงเอาซากกันนี่นะมาฝากใส่ของฝาก
กุ้ง ปูมา
กุ้งปูม้านี่นะ
แล้วก็เดี๋ยว
นี่วินโดว์ของฝากนี่นี่ของฝาก
ของฝากก็คือ
นี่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 
นี่ของฝาก
มันบ่แม่นของทะเลมึงแวะซื้อเอาอยู่โคราชมันบ่
โอ๊ย กัก็มีของฝากเลยนะ
อยู่ไส
บ่เอาบ่
อยู่ไส
นั่นดิ
ดูกระดูกกันนะให้กู
เอาเนี่ยของฝากเอาเอาไปแคน
โอ้ย
หามหน่อยสดๆนี่เอาลองกิน
มันกิน
เออเล่นตุ๊กตาบ่เป็นผู้บ่าวบ่เป็นผู้สาวมาเล่นตุ๊กตาเนี่ย
แมน
เป็นกระเทยท่อนแล้ว
ตุ๊กตาผู้ชายเลยบางงาน
บ่
ไปเอาไปกินน่องงัวอยู่ร้าน
ตุ๊กตาสีขาว
เพิ่งบอกมาเอาเลยนี่
เออกำลังจะไปไป
เจ๊งยังไง
คุณแม่ขอลดเหลือ
บ่
เอ่อ
รถน้องง่วนน่ะบ่
มันสองร้อย
ล้างหน้าไปนี่
สองร้อยซื้อเบิดเลย
ล้างหน้าไปนี่
น้องก็บอกว่า ใคร
เอาตุ๊กตาไปโซ่ยาบ่
ไม่เนี่ยแฟนคลับไมโน่
บ่แฟนคลับอยู่ไส
แฟนคลับอยู่
อยู่พุ่นบ่
อยู่ไม่ใช่อยู่ใช่แล้วเขาให้โน่พร้อมกับปูมากกับกุ้งเลยนะ
บ่ อืมใจของฝากให้มัน
ของฝากแกไม่มีนะมีแต่ปลาตัวนี้
โอ้ เจ๊ ไปโซ่ยาไป <laughs> โซ่ตุ๊กตา
แม่เขาไหน
ให้ตุ๊กตานั่น
ก็เอาพันปลาระวังขนขนปลาเขาปากเขาคอแล้วก็มีปูหมากกับกุ้ง
อ๋อ
ปูมากับกุ้งจากบ่มั่งเด้ ใส่ถุงกันเป็นเป็นก้างมา
เอาเอาไปเอามาถิ่มไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเขาหามถิ่ม
บ่
เป็นยังไงห่างสิ
อยู่ผมมีโควิดเลย
อืม
โอ้
เขาคนเล่นน้ำกับไม่ใช่ผาพิบาก
บ่
ไม่มีใครเลยผาพิบากเลย
ปากบาก
เขาไปปิดดังมันบ่
เอาพี่เลนางพี่เลนหน้าเหรอ
แพ็คของครับ ปลา ปลาร้าน้ำจิ้ม ปลาแห้ง ได้จักมือสิได้จักมือนี่ สิได้พออาทิตย์บ่สิบ่ดำก่อนบ่
โอ้ย อย่าเฮ็ดดำก่อนก็มีวิธีสักอยู่
อืม
เอาน้ำสบู่มาคู่คู่ขันมาเป็นฟองที่นี่กะมองได้รับกับคู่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 
อืม อืม
คือสิ
อืม
คู่คู่คู่
บ่มีโควิดนะ
ไม่มีโควิดนะไม่ไม่
ดมมันกันนะหอมอยู่ ดมมันกันนะ
หอม
ครับ เมนูมื้อนี้ของเฮาของฝากจากวินโดว์กับ พ่อใหม่ เอาน้องงัวมาฝากครับ นับเรียกต้มซะก่อน ข้างไฟแล้ว ข้างข้างน้ำมันร้อน ต้มครับ น้องงัว ต้มซะก่อน ใส่ตะไคร้ดับข้าวเรียบร้อยครับ ถามสุก อันนี้หนึ่งตีนครับตีนงัวกับหางงัว หนึ่งเปื่อยๆจำเจียวครับ เมนูงัวมื้อนี้ อันนี้ก็น่องงัว ต้มเรียบร้อยแล้ว จำเจียวเพื่อนครับ จักเปื่อยบ่เปื่อย
เอาเลย
เอาเลย
กินน่องบ่กินน่องง่วนนั่น
<laughs> อันอยู่ในนี่
หนาวันน่องง่วน
อันอยู่นี่น่องงัวครับมันมันมัน
พูดพูดพูด
พี่พี่พี่
อันไหน
เพียง
ลง
กินน่องง่วน
ลงลงพี่พี่พี่
ไปอยู่
เขาสิกินใช้อันไข่มันเขาบอกไข่มัน ไข่ซาบอกได้ไข่สาม ไม่เตา
หืม
ในไข่ไข่
นี่ไข่สามนี่
นี่บอกว่าเป็นไข่สาม
อามหาของเสียบบ่บ่อยู่
บอกแล้วกินก็จะว่า
มันเป็นหยัง
มันเสียบ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่ง เป็นไงนั่งหยาบแล้วก็ว่า
เอามา
เราให้มันบอก เราเอางานนะ
เออ
โอ้ ใจออกใช่ไหม
ต้องเป็นเพื่อนเนาะ
เงินไปใส่ค่าหนีเพิ่น
แล้วล่ะเสียจะแก้วนั่น
เด่นเด่น
มือสั่นเลยมันอยากนี่แก้วไว้นี่
เอาเลย
ชั่วบอก
ไป
ทางมันกระตุกหรอกนะ
โอ้ยหอน
หืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมากิน
ผักคำเล่น
ลงก็มาเลยเพื่อนเฮ้ย
อืมเอา
ประหยัดแก๊สยังไง
บอก
หมูเขาเดียวเดียวเลย
เกี่ยวผ้า
นะ
ผ้า
ตัดผ้า
ว่าเกี่ยว
ก็ไม่ยังยืดเดี๋ยวห่อนให้ไปนอนมา เฮ็ดงานก็จะเป็นงานปักเลย
ฝากดูมันจะบอก
เยี่ยมเพชร
เออ อีกอีกอีกเพนหนึ่งเห็นไหม
นะ
อีกเพนหนึ่ง
ถอนก่อน
อีกชิ้นหนึ่งกับว่าเนี่ย
มันลงนั่นดิ เพ่งกระเพ่งกระเพ่ง ในทางนั้นน้ำจิ้ม ทางหัวผ้า
เสียบ
บ่คือมั่วออกเอง
อืม
แค่หวานซื้อไว้ข้างหวาน
เพื่อสองร้อยห้าสิบ
รู้ละสองสามร้อย
โอ้ ไม่กิน
เอาบ่เคยกินมันบ่กินได้กินหมอ
หอมใช่ได้ไหน
ลองลองมันจะค้ำดูของขามัน
ไม่เคยกินเนาะ
ผมเคยกินเด็ด
ที่หนังนะ
ผมว่าหวังลูกเขานั่งเป่าผมว่าเป่าเนาะเขามาเอาเลยเหยียบกินเลยอยู่นะ
มาลายไปเป็นได้ละ
บอบ
โลละห้าร้อยเนี่ย
บอก ความผิดหัวซะ
กันกันว่าบ้านเฮาออกโลละห้าร้อยแล้ว
เออหาเลย
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นพวกกันว่านมนะ
มั่วก็เจ้าตายวัน
ว่าไผ
ว่าว่าจะมาเฮ็ดอยู่มันบ่บอกว่า
ฮะ
เมื่อเขียว ว่าหน่อยมั้ง
ออกออกตายใช่ป่ะ
บ่แล้วมันไงอะมันยังอะไรมันถึงยังกอดหรอก
อืมคือบอกมากลัว
ตาย หน่วยมันไหน
อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวน
มันไหนผู้อื่นนะ
โอ้คนไหนพูด
บ่จัก
ขาย
โอ้
บ่ขายแล้วหายคืน
เป็นยัง
เป็นยังหายคืน
ไม่หรอก
บ่เอาว่ะ
ว่าแม่คนจักวางหน่อยน้อยข่อยไม่เฮ็ดกินอยู่เฮ้ย
เนาะ
กลางเป็นตัวเล่นเหรอหันเล่นเหรอ
อืม
หันเล่นเหรอ
หนังไฟขวางไงเนาะ
โอ้
อืม เครื่องในมันต้ม
ลักษณะ
แบบนั้น
แล้วก็ย่างดีมันหนึ่ง
อย่างมันถึง
อืม เบิดเลย
เว้ยเบิด
อืม
ไม่ใช่ว่ามันอยากมันหยุดนะมันจะกินได้
บอก
ขึ้นอย่างเอาเลย อย่างต้องไม่ต้องขึ้นเลย
บอก
ว่านำบ่ได้เลย
อืม
บ้านเด็กเปื่อยจังวะ
กินแต่ก้อนมุกว่า
มามา
เกี่ยวไหนก็เห็ดบ่นนะมันแซ่บครับบอก
เอาข้าคุยโทรศัพท์
บอก
จักแล้วก็ได้ซิมพร้อมเลย
เนาะ
เข้าไปเดี๋ยวตัว
เอาไปจะบาท
โอ้ย
โอ้ยไปเลย
ดีเด้อเขาเจ้า
เราให้มันไหม
อันนี้
ตัว แล้วแก้ว เปื่อยมันเปื่อยมันเลย
ก็คืองวนเลย
เอาหนึ่งลูก
เห็นแต่ตอนออกแล้วมันคือ
แต่ว่าซุ่มบกินซุ่มเหมือนมันเห็นเลย ซุ่มบกินซุ่มเห็นนะบอกซุ่มเคยเห็นบอกเคยเห็น
มึงเห็นอยู่บ่ ก็เห็นอยู่บ่
บอก
ใช่ไหมมันบอก
แม่นหินเราเคยกินกับหินเนาะ
กินเราหนาปลากับคิดจังหน่อยโอ้ยจีน่อยยังเถียงกู
มันมันยังยุ่นแม่ผมข้างนอก โยนไปข้างนอกเลยโยนไปข้างนอก
กูรถเอ้า
ไป ควร
ได้แล้วนั่งเลย นั่งนั่ง
อืม
ออกมาง่าย
เจ้าผม
เข้ากันเลย
บอกกับกุ้ง ปลา
เจ้า
เอาไม่
เป็นไง
บ่ครับ
อยากหุ่นดี
ยังบ่ขับ
บ่
แล้ว
ต้มบักกดนะต้มบักกดนั่นกินกับข้าวเจ้านะ
พระเจ้าอ่ะ
เป็นไง
บ่มีรสชาติปานใดบ่มี ใส่ผักแก้วใส่ข้าวคั่วแซ่บ
ตัวบ่ไหวละเลย
แก้วรถแล้วแก้วไม่เอา
อยู่แม่ดิ
เอาเศร้านะสวงเดีย
หาโมง
สวงว่าเที่ยงว่ะ
ไอ้ความนะ
ไม่ออกหรอ
บอกก็ตลาด
อะไรต้องไปเป็นอาทิตย์
โอ้ยโลละหกร้อยไปกินมันเดียว
เรื่องผมก่อนผมกล้าซื้อ
เก่าเหรอไม่ให้ดู
เก่าแล้วเบื่อมันจะมาหอด
ตัวกูเสียไป
พันแล้ว
ซื้อเนื้อได้สองลูกเนาะ
แรกเขาซื้อมาแต่เล่าเลย
อะไรไม่เป็นป้า
กินเลย
นี่เหลือวะ
อะไรจะข้ามมือ
ก่อยมากเลย
เดี๋ยวข้ามกันไปถอนกับประกันสังคม
ตอนเกี่ยวได้ประกันต้องงมมึง
ได้เครื่องนึง ได้เครื่องนึงก็ไปเน่าสักคนก็ไปดิอยู่อันแถวเดียวเขาก็
เรียกเอาเรียกเรียกนี่หมอหนึ่งเลยไป
เอาด้วย
เอาขวดมา
น้องหัวไม่ได้มาพันเปื่อยหนึ่งไม่
เลือกเอาไปข้างไหม
นี่หน่อยนะ
อันนั้นจะพวกเปื่อยของเราหางซุปกันแซ่บเลย
เหียนเอาตัวนั้น
เออ
จานไหมจานไหมเปี้ยได้บนเจ้า
ไปไปไปเลย
โอ้ยเพชร เจ้าของตับ
เที่ยวตุ่ม
เป็นขมสุด
บอกกันเหรอ
ยำได้ยำได้
มันมา
สองคำ
เป็นจานเลยเนาะ
แล้วมันสีน้ำไปแล้วเรือเอา
สองคำก็พออยู่โรงพยาบาลสอง
เอาชิ้นเอากระปุกไว้ได้ ตำรวจ
หมูไทยน่ะ
บ้าน
พันดีป่ะ
ตั้งเขาไว้
อยู่เก่ามันน่ะ รวมนะ เดี๋ยววันไทยอยู่หันที่สวนอ่ะ ฮะ
จัดการ ไปอยู่ในสวน
หาของไงเลย
ผู้เดียวเขา
เอาไป
เออนะ
ใช่
เบียร์ก็บอกกินมันเศร้ากินแล้วนะ
มองเขาไรป่ะ
ไม่ได้ใส่เกลือ
ทำดูเหรอ
โอ้ยหาเดียมหาเดียม
โอ้ยมีดกันจะเกลือ
โอ้ตายตายตาย พวกมัน อันนี้
ปาดเลยเนี่ย
ไปให้ไอ้แม่ครับผมเลยบอก
ไปแล้ว
ว่าต้มผีเบิร์ดบอก
กินต้นเงี้ยนเลย
แล้วก็มาต้มไปแล้วไปจะไปต้มไม่ได้อยู่หัน
เอาแล้ว
แบ่งไปช่วยทำไมเลย
อ๋อ สองคำเลย
อือ มันดีกว่า มันหอมหน่อยมันหอม
สวย แซ่บ มือ
หัวมันเอาบอก หัวมันมันหนัง
แต่อันนี้หยำบ่ได้จะไปหยำมันเงินไหล โอ้ย
มันได้เปื่อยอยู่
เปื่อยเนาะ
อันอันนี้กูกินแน่นี่
เออหนึ่งพร้อมกัน
เอ๊ะ
นี่
กันหนึ่งพร้อมกันครับต้มกันนี่แล้ว
ไข่ตามันบอก
อืม
ยังไงโดด
เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
กระเทินตัวเออ
ซ้ำตอนจุป่าอยู่ป่ะ
โอ้ยบอกไม่แต่อยากแฮมเบอร์ซื้อเนื้อไม่ปลาซื้อจำนวนแล้ว
มันทันซ้ำเลยเนี่ย อะ ตีสองเหมือนต้องไม่
แบบไม่มี
อีสองมึงไปซื้อใส่
มันไม่
ราคาเลย
ขาจะกินเบิด
ก่อนไหม
เกียเกียพร้อม อ่าไม่บุอูบอมอ่านี่เทเอาเลย
บอก บอก
มาสิ
ใส่บักพริกบักพวกกินเผ็ดเนาะ
กินมาได้แล้วคุณเพชร
เอาวินวินลิ้นบาง เอาปีนกำแพงเหรียญอยู่มือนั่น อ่านั่น
หนึ่งมันก็เปื่อยดีประมาณ หนึ่งมันก็เปื่อย
วันหนึ่งหลุน
ร้อยหนึ่งแห้งเปื่อยก็ต้ม
บ่
เฮ้ย
ก็เอาไปสุก
แต่พอต้มก็แค่นั้น
เอาไปสุกใส่ ผักแพรว
ก็ของบางเนาะ
เอาใจจะขึ้นไปจ้วงให้ คือเอาถ้วยมาใส่
ลงไปในหมออ่ะ
แล้วจะสัวกับสัวก็มีแต่ผักแพรวเอเล่อยู่ห่ะตัวนิดหน่อยก็ไปสัวเราไป นั่นน่ะ
ยิบไปถึงสวน
เออเอาเอาถ้วยมาไป
มันก็แพ้หรอ
กินมันหันเนาะกินกับมาเนี่ย
แพรวก็ เออก็ ดีก็เลย
กินเขาเรียกว่าออกมา
อยากกินจะขาดป่ะเจ้า
สองครับ
คืน
ไม่ได้กินไรกินยังไง หน่อยที่ทำ
คุณเต่า คุณนึกว่าไปเก็บอันข้าวยางเหมือนลองอ่ะ
ไปปล่อยปลากินอย่างว่า
น้องอันนั้นบ้านมันเป็นน้องบักพัก
ก็กินกันมานั่นนั่น
บอก เอาเลย
มันไม่พอได้กินไหม
แต่ว่าตะกูลมันจะแบบไม่ใหญ่ไปปล่อย
เอามา
ว่ามึงมามึงแนวเอามึงมาสั่นโอ้ยหัวปากกาไปเลยเนาะ
บอก
โอ้ยปอบมือว่ะ
มันสิเศร้าเย็นของใจสู้ซกบ่นี่
น้องคุณเจ้า
บ่ของใจสู้ซกได้นี่เนาะ
เนาะ
เนี่ย
แต่เมื่อคืนนี้ไก่
ไปไปขวดเดียว ขวดนึง เขาก็เห็นหิมทุกคนเลยว่า ยืมจ้อก็กินเบิดขวดนึงแล้วค่อยก็
เสียดายน้ำหลังมันจะม้วนหน่อยตัวขึ้น
มันเป็นอย่าง
ตายยังตอดมันยังตอด
เอาไปยิ้มใช่ไหม
เจ้าขาเจ้าไปพูดอยู่นะ
เอากูบอกมาให้
ครับเดี๋ยว
หนึ่งเนาะเมื่อหน่อยเนาะ
หนึ่ง
เออ
โอ้ยหนึ่ง
ย่างมาหนึ่งนะ
บอกมาหนึ่งไปเลย
พักอ่ะ
ว่าขาดผมอ่ะมันไม่คิดว่าใจกลางเลย
เอา มันสีเศร้าเย็นเกี่ยวไปนะก็รับผิดชอบ
แต่พวกตายในท้องพวกกันอันนี้มันยังแสบเนาะ
หัวหน่อยหนึ่งเปื่อยดีตัวเฮ็ดเจียว
อืม
ถ้าหมูหน่อยตายใจกลางเยอะ
เกี่ยวคา
อืมมาหวนครับ
เขาผมว่างั้นเหรอ
คอลลาเจน
ตีนมันขันจะกระลำก็แซ่บเลย
มันเป็นหยาบ
วันพันหก
น้อยเดียวพักบัวกับกระลำมาใส่กันมันนี่ผู้ปกขึ้นจะจะน้อยหรือ
สัวได้ได้ดอกขึ้นไป ก็เลยตัวนะ มันจะเปลือกน้ำได้น้ำไม่ไหล
พวกเผ็ด บอก
เฮ็ดอีหยังไงนี่
ใช่ตอนหน่อยเลยเพราะเรา
เอายานหยำบ่ได้ว่ามันหยาบเนาะ
เต็มปากเต็มคำบ่
ข้าข้อเองนี่มันยืดบ่ได้เนาะ
ทอดสองเอา
ไปถึงไปถึงฟัง อย่ามันสุดเลย
ก็คือครับ
สุด
ชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
เออเอาไม่ได้เรื่องมือน่ะโอ้ยก็ได้ให้เงินพ่อใหญ่นี่ออกก่อน
เนี่ย
ได้สองร้อยก็สั่นเท่าขาอันอันนั้นมันออกอีกแล้วน่ะเนาะ
เอาไว้เขาสิ
หางหูดัง
ดังเมื่อคืนน่ะ
เอาซื้อมาหลายสองร้อยห้าสิบเนาะ
ปากันกี้หนังเมื่อคืน
ด้วยกัน
ดังเมื่อคืนนี่ดังมากระหนาเนี่ยหนา
ใช่ไหม
ห้ามซื้อกุ้งมาสองร้อยห้าสิบเป็นสิบแปดตัวแล้วอันนี้สองร้อยห้าสิบ
วันพี่บอก เออ แต่ที่แปดตัวในตัวนึงบอก
พอสื่อแล้วว่า
เมื่อคืนในดาวฟ้าว่าเอาพุทธโตซับซาไปสั่นพอดีเท่านี้มาเท่านี้กินตัวนึงคนก็ได้กินตัวนึงพอดี เอา มันเบิดมาเย็นแก้วใครอะ
อะไรอยู่
แก้วหน้าบอก
มันแบบมันเท่ากินแล้วมันแบบมันทำ
ก็จะเป็นน้ำตัวหน่อยจะไม่เอามาดัก
โอ้ยกับเบิดใหญ่นั่นละป่านนี้
ไง ไงเราบอก
โอ้ย
พี่หูมันเนาะ
โอ้ยพี่ เงาหางบอกตอนที่ว่ามันมันเย้มันมันบอก
เออ
มันเดินตัวอ้วนตัวพี่เรื่องละ
พี่แล้วเงาหางมันบ่เป็นพี่บ่นอหน้าพี่แล้วบ่เป็นน้อยๆล่ะ
โอ้ยไงคนเดียวมึงดูเป็นไงเป็นไง
โอ้อันนั้นขางัวตัวนึงเออ
ตอนเขาซื้อมาตอนนั้นไงครับ
ผมได้หวัง สองปีห้าสิบที่กิน น้อยๆขายของเขา
แค่บางว่าขาวว่าน้อย
โอ้ใหญ่เลยแต่ตั้งเงาหางมันเนี่ย
อันนี้ว่าหูยาวแล้ว
ใหญ่ก็ขวดอันนี้
ยังไม่ได้เบิ่งน้ำเอาไปชุดเอาไปจ้าเออว่ะ
ตีนมันก็ซี่ตีนมันก็คุ้มแล้วซี่ตีนน่ะหางอีกหูอีกปากอีกเนาะ ปากก็ได้อยู่แล้วกินเมื่อคืนเนี่ยว่ามัน
เดี๋ยวกินคำนึง
โอ้ยบ่ได้กินซ้ำค่ะแต่หายปลาแดก
อืม
ปากกันยำ
ผมไม่ได้ถามนะว่าเบิดเหรอ
เสียบ อิ่มแล้วทางนี่ ขอตัวก่อนแล้ว
อ้อมไรเนาะ